แนะนำวิธีง่ายๆนะครับ ในการตีให้ได้ระยะประมาณสัก 50 หลาคร่าวๆนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยผมจะลงล็อกกับไม้ 54 องศานะครับ หรือบางคนอาจจะใช้เป็น sand wedge หรืออาจจะเป็น pitching ก็ได้นะครับ เบื้องต้นก็คือเราอาจจะไม่ได้ขึ้นไปเลยแล้วตีนะครับ แบบนี้บางทีอาจจะมีออกแรงเยอะหรือออกแรงน้อยเกินไปนะครับ ผมอยากให้ยืนแล้วก็ set up นะครับ เสร็จแล้วให้เช็คโดยการยกไม้ขึ้นตรงๆนะครับ แต่ตัวยังก้มอยู่นะครับ เราจะไม่ได้ยกแล้วตัวยืนขึ้นมาด้วยนะครับ ก้มไว้นะครับ ยกขึ้นมาให้แขนขนานพื้น แล้วทิ้งลงนะครับ หาความรู้สึกในการทิ้งน้ำหนักหัวเหล็ก ลงไปที่พื้นนะครับ ไม่ใช่เป็นการเร่งเหล็กลงมา หรือไม่ใช่เป็นการไปชะลอมันลงมานะครับ ขึ้นให้แขนขนานพื้น เสร็จแล้วปล่อยทิ้งลงนะครับ ให้ได้น้ำหนักคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ขึ้น แล้วปล่อยทิ้งลง เสร็จแล้วเราก็จะมาใช้วิธีนี้กับการขึ้นไม้จริง ๆ นะครับ ขึ้นไปปุ๊บ แล้วปล่อยทิ้งลง อันนี้ก็จะเป็น tempo ที่สามารถทำซ้ำได้ค่อนข้างง่ายเลยนะครับ แต่ว่าแต่ละคนก็จะใช้องศาของไม้ที่แตกต่างกัน บางคนทำท่านี้แล้วระยะมันไม่ได้ 50 เราก็เปลี่ยนไม้ให้มันเป็น pitching ก็ได้นะครับ โอเค ก็คือ ขึ้นปุ๊บ แล้วปล่อยทิ้งลงนะครับ เป็นคร่าวๆประมาณนี้ ขึ้นด้านข้างแขนขนานพื้น แล้วปล่อยทิ้งลง โอเค ของผมมันก็จะไปพอดีกับไม้ 54 องศานะครับ หรือบางคนไปทำแล้วอาจจะพอดีกับ 52 องศา หรือเป็นไม้ pitching ก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่สำคัญก็คือระยะพวกนี้นะครับ เราต้องทำซ้ำได้นะครับ โอเค ขึ้นแขนขนานพื้นปุ๊บ แล้วทิ้งลงนะครับ น้ำหนักก็จะค่อนข้างใกล้เคียงเดิมนะครับ เวลาซ้อมทำซ้ำได้บ่อยๆ ไปออกรอบเราก็จะมั่นใจขึ้นนะครับ เราจะไม่ต้องมาพยายามแบบ ไปเร่งระยะ หรือบางทีตีไกลเกินเราก็จะต้องมาแบบขึ้นแล้วไปชะลอมันนะครับ